สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จยุคปลายนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ดูลักษณะของมวลสารต่างๆ ก็น่าจะเป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ เพราะว่า ปรากฏ มีมวลสาร หลากหลายชนิดนะครับ พระสมเด็จยุคปลายจุดสังเกตอันดับแรก ก็ต้องดูที่เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ด้านขวา ด้านบนแล้วก็ด้านซ้าย องค์นี้มีนะครับ อันดับที่2ดูการนั่งนะฮะจะเห็นหน้าแข้งซ้ายเล็ก แล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา นะครับ ในองค์ที่กดติดชัดๆก็จะเห็น ชัดเจน ส่วนฐานสิงห์นะฮะจะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง บางพิมพ์ ปลายยังงอนขึ้นเล็กน้อยอย่างเช่นพิมพ์นี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า ลักษณะพิเศษขององค์นี้นะฮะ ก็เป็นพิมพ์ที่เรา คุ้นตากัน เป็นพิมพ์ที่คล้ายกับพิมพ์ขององค์ลุงพุธนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็เป็นหลังกระดานนะฮะตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเคนะฮะ ด้านหน้า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่เรามองเห็นจากรูปภาพก็ดูได้จากเส้นซุ้มนะครับ มีการม้วนเข้า ตลอดจนเส้นสายต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปูนก็งอกขึ้นมาตามซอกแขนตามใต้ตักใต้ฐานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค ด้านข้างนะครับ ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกชัดเจน บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านใน องค์พระก็งดงาม คมชัดนะฮะ พระเกศ แตะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุมออกไป หน้าอก นูนสูงเด่นนะครับ ฐานสิงห์เห็นชัดเจนฐานล่างสุดเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐาน ภาพด้านหน้านะฮะบ่งบอกถึงความงดงาม ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ใบหน้ามีรูปร่างคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เนื่องจากจะมีปมพระกัน หรือปมของใบหูทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ ตลอดจนตรงพระเกศก็แหลมขึ้นตรงคางก็แหลมลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ หน้าอกก็จะมีร่องสังกติยาวไป จรดหน้าท้องนะครับ เป็นพิมพ์ที่เราพบเจอกันในพระสมเด็จองค์ดังนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าเป็นหลังที่มีความมาตรฐานนะฮะเป็นหลังกระดาน มวลสารที่เราเห็นค่อนข้างจะจัดจ้านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีขาวนะครับประเดี๋ยวต้องมาดูด้วย กล้องกำลังสูงอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับเป็นภาพใบหน้า จะเห็นว่ามีมวลสารปรากฏอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดง และเป็นสีที่มีลักษณะของเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน บริเวณหน้าอกนะฮะ ก็งดงาม ร่องสังกติยาวไปจรดหน้าท้องนะฮะองค์นี้ซอกแขนลึก วงแขนก็วางเป็นธรรมชาตินะฮะบริเวณหน้าท้องก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น มวลสารต่างๆค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีทั้งก้อนพระสมเด็จเก่ามีทั้งหินมงคล มีทั้งดินสีฟ้าดินสีเขียว ดินกำแพงนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย มีมวลสารสีเขียวสีฟ้า สีขาวนะฮะ ถือว่ามีมวลสารจัดจ้าน ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงฐานบัวและก็ฐานสิงห์ ดูเส้นสายที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ภาพนี้ก็เป็นฐานบัวและฐานสิงห์ด้านซ้ายนะครับ พื้นผิวนะฮะก็มีลักษณะเป็นสีออกเหลืองๆนะฮะซึ่ง เกิดจากน้ำลักที่คุมไว้นะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดฝั่งซ้ายนะครับ มีการเซตตัวมีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานล่างสุดฝั่งขวานะฮะ จะตัดเฉียงกว่าฝั่งซ้าย แล้วก็ปลายงอนขึ้นเล็กน้อยนะครับ บางพิมพ์ปลายจะไม่งอนขึ้นนะครับก็แล้วแต่พิมพ์ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านขวา นะครับ พระองค์นี้มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะฮะไม่ว่าเราจะดูตรงไหน ก็เจอแต่มวลสาร ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะฮะ มีพวกเหล็กไหลเงินยวงปรากฏให้เราเห็น พระในลักษณะแบบนี้จะเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษนะครับ ภาพนี้ก็เป็นฝั่งซ้ายขององค์พระนะฮะ ภาพนี้เป็นฝั่งขวาขององค์พระนะฮะสังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะ มีการเซตตัวแล้วก็มีมวลสาร พื้นผิวก็เช่นเดียวกันนะครับ ในรอยแตกก็มีเส้นรักฝังติดอยู่ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงบริเวณนอกเส้นซุ้มนะฮะ ก็ปรากฏว่ามีมวลสาร ด้วยเช่นกัน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ แสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติขององค์พระ อันนี้เป็นก้อนพระสมเด็จเก่านะครับ อันนี้เป็นดินสีแดง ภาพนี้ก็เป็นพื้นด้านหลังนะครับ มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้ก็ มีมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีขาว สีแดง สีฟ้านะครับ เรามาดู องค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ พระองค์นี้แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะฮะ เพราะว่ามีการผสมเหล็กไหลเงินยวงเข้าไปด้วยนะครับ คางค่อนข้างแหลมนะฮะ แล้วก็ ลำคอ หน้าอก ก็งดงามนะครับ หัวไหล่ซ้ายจะสูงกว่าหัวไหล่ขวา มีมวลสารจัดจ้านนะฮะบ่งบอกว่าเป็นพระที่ สร้างในวาระพิเศษ พระแบบนี้นะฮะ พระพุทธคุณก็ย่อมโดดเด่นนะฮะ เพราะว่าสร้างในวาระพิเศษ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหน ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็เห็นมวลสารต่างๆนะครับ จุดที่เป็นสีเงินเงินเล็กๆนะฮะนี่เป็นพวกเหล็กไหลเงินยวงนะครับ มีดินสีฟ้าดินสีเขียว มี จุดสีขาวของผงพระสมเด็จ ผงพระพุทธคุณนะครับ เป็นพระที่ งดงามมากมีมวลสารจัดจ้าน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุคันไซ ด้านหลังก็โอเคนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็เรื่องของมวลสาร ลักษณะแบบนี้นะฮะตามขอบตามมุมเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะครับ เราศึกษาพระสมเด็จที่มีความเก่า ก็ต้องศึกษาในเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศึกษาในเรื่องความเก่า ขององค์พระนะครับ ส่วนมวลสารต่างๆนะฮะก็ ไว้เป็นอันดับรองๆลงไปนะฮะเพราะว่าพระแต่ละครั้งแต่ละคกนะฮะมวลสารก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพระองค์นี้มีมวลสาร หลากหลายหลายสีนะฮะแต่ก็ ในพิมพ์อื่นในคกอื่นก็อาจจะไม่มีแบบนี้นะครับ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ ความเก่าแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ ลองนึกสภาพที่เป็นคนนะฮะ อย่างเด็กอายุ น้อยๆกับผู้ใหญ่อายุมากๆนะก็แตกต่างกัน ไม่ว่าเป็นเรื่องความสดใสในเรื่องของผิวพรรณนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นสิ่งที่เราควรจะนำมาใช้พิสูจน์พระสมเด็จที่มีอยู่ นะครับ น้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็สามารถทำได้นะฮะ ก็คือใช้น้ำส้มสายชู1ส่วน ผสมกับน้ำ4ส่วนนะครับ ถ้าพระองค์ไหน เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดกลม บนองค์พระ ไม่กระจายหายไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพระใหม่ พระเรซินพระปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะบนองค์พระ จะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลังลงไปดูตำแหน่งที่หยดน้ำยาไว้นะฮะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เรา ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกแล้ว ก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูมวลสารต่างๆมาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ มีรอยแตกแล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ อันนี้ก็เป็นเม็ดของผลึกแคลไซต์นะครับ เม็ดสีขาวก็น่าจะเป็นพวกหินมงคล พวกผงพระพุทธคุณนะครับ พระสมเด็จที่มีมวลสาร เยอะแบบนี้ ก็ย่อมมีความโดดเด่นในเรื่องของ พระพุทธคุณนะครับ อย่างเช่นเราเจอ เหล็กไหลไผ่ดำ เหล็กน้ำพี้ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้ จะโดดเด่นในเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอาวุธนะครับ ถ้าเจอทองคำ ก็แสดงว่าโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ มวลสารต่างๆ ก็จะมี พระพุทธคุณที่แตกต่างกันไปนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นพระยุคปลาย จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ เป็นพระที่มีความงดงาม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน มวลสารจัดจ้าน พระพุทธคุณย่อมโดดเด่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ